มันเป็นกบหรือขี้ตำปลานั่นน่ะ
กบพุ่นน่ะ
อุ้ยบักใหญ่เลย
บักใหญ่บักใหญ่บักใหญ่พี่น้องเอ
ใช่
ปาดมันเป็นตัว
้ย
แม่นอยู่บ่
หน่อยได้ไอ้ เออตัวบักใหญ่เลยเห็นแล้ว
เดี๋ยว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 
ว้าย เบื้องแหน่แล้วมันงูตะเตือยหรือกบ
กบ
เบาหนึ่งเอามือออกดู เอามือออกมือออก เอามือออกเอามือออกเอามือออก
เห็นตัวไหมโอ้
โอ้
ย
ยบักใหญ่หนึ่งอีเมีย
เหลืองอุ้ยหุยอยู่บ้านี่
โอ้
ยายมันไปดิ
ย
จะไปงัดมัน
งัดออกบังหันงัดออก
มันไปเลยสิตีขา
โอ้
เบิ
คนเด้
ด
ย
เอากบ
เอาไปหนึ่ง
มันนอนแล้วแม่มันนอนแล้ว
กบจังไดมาหูเถอะ
โอ้ย
ไผละเห็น
อีเมียหนีดอีเมีย
อีเมีย
โอ้
กีดโอ้
โอ้ยตัวบักใหญ่เลยแม่
ย ตัวบักใหญ่อีเมียเอ้ย
อีแม่เพิ่นว่าเพิ่นบ่เอาให้ลูกให้หลานไปกินเพิ่นว่า
โอ้ย
โอ้ยบักใหญ่เลยอีแม่
ปอดปอด สวัสดีครับบ่าวที่น้อยดินที่สารครับสวัสดีแม่แม่ FC เช้าของวันที่เท่าไหร่เหรอ
เมื่อวันที่สอง
วันที่2ครับมื้อนี้มาหาเขียดกับทีมงานแม่แม่ครับ บ่าวโตครับ
ครับสวัสดีครับ
บ่าวบอยครับบ่าวหนึ่งแม่สีแม่นิดคือผลครับ
จ้าจ้า
แม่กีดก็มานะครับแม่นางก็มา วาดก็ได้ทั้งกบทั้งเขียดครับพี่น้องครับอย่ามาหนุนกันว่าสิผ้าก็ได้บ่ครับมื้อนี้ครับ ลุยครับพี่น้องลุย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 ครับ
ต้นหมันบ่ได้เว้าหลาย
ตัวบักใหญ่หนึ่ง
ยอมรับ ยอมรับเลย
เดี๋ยวบ่ต้องเว้าหลายคนหมันนี่เขาเว้าน้อยเดียวกับพ่อนี่มันโดดขึ้นมาเองนี่ครับ
แห
จะหน้าหน่อยจะมีออกมาเลย
มาเถอะใกล้ๆกันที
นั่นได้อีกแล้วอีแม่ได้อีกแล้วตัวที่สองแล้ว
จะหน้าหน่อย
นี่สอง นี่สองก็ต้องมีสามมีสามก็ต้องมีสี่
มีเรื่องสีบอลหนึ่ง
แต่ว่ามื้อนี้พี่น้องซื้อเอาเด้อเหรอ
คือตัวไหนล่ะ
668เขาบ่ซื้อสิว่าเสียใจเด้อสิว่าบ่บอก
อ่านมันอ่านโอ้ยใหญ่แล้วบดีสิ
มาตัวฝันดีดีว่าฝันได้ฉลองปีใหม่นะเพิ่น
โอ้
68
ใหญ่แล้วบดีสิ68ในสีบาอยู่มันสิออก
โอ้ยโอ้ย
พศเก่าบ่เนาะ ออกพศใหม่บ่เนาะ จะบอกไปหลายความแน่น่าเนาะ
ใช่
อาบานมันพอครับ
มัน
ไอ้หก
น้อง นี่เป็นตัวหัวผม
มันยัง เอาคือไปอยู่ดีเด้
อยู่ในไง
โอ้ยมาทางพอ
เว้
ว้าย
ยแกใส่นะมันไม่ใหญ่เด้
กัน เอามามอมหยำมันกันเพื่อจะแสบแท้
โอ้ยเบาไหม
หยำ
เบาบักไงพ่อน่ะ
ตัวใหญ่หนึ่ง
มันอยู่ในเบ้านะ
โอ
ว้าย้พวกขาขาวหยำหลายๆ
เขาทำอะไรกันพี่น้องเขาทำอะไรกัน
ปาดโทปาดเป็นตาจ๋าอ่อนซ้อน
เขาก็ไปซื้อยาแล้วมาว่านนี่
ยาซีหาโหบ่
ข้างยา ยาข้อ
อาเบิ้งไผสีหมาน
ห้องนึงอยู่ใจหันห้องแม่งนั่น
ไปละไอ้
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใช่
นี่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 
อย่าได้
นี่เห็นบ่คุบ
ว้าย
ได้แล้ว
มันก็หยุดพอดีมันตกใจ
บ่หยุดดิ ไอแตกแค่แล้วบ่หยุด เหมือนเหมือนอย่างเราเสีย
โดดที่ข้างแล้วมันสิว่าเนาะ มันอย่างน้อยมันเคยคุรูอยู่แถวสิว่า
ผู้เฒ่ากะตีได้ตัวนี้มาค่ะ
ผีเปะลง
หางบุก
โอ้ย ยีฟงวะ
รถผู้ใด
พูดอะไรเนี่ย
รถไอ้สี
แมน
รถไอ้
ก็เสียงรถ
ที่นาเราบอกไอ้เห็นว่าเมื่อวานนั้น เจ้าอยู่นี่ผู้เดียวเราว่างผู้บ่าวมาหาเด้อผู้บ่าวติดเทียได้หลายมา
นี่นั่นแหละแนวกูชอบ
แล้วขึ้นไปหอดน้องเลยถ้าเจ้าอยู่หันแซวแซว
เนี่ย บ่บอกว่าแนวนี่แนวกูชอบทั่วมา
มาโหลดบ่ยาก
มาเลยมาตี
ยันอย่างเดียวยันบ่พอ
แม่น
วาย ครับแล้วคนก็คว้าจนโต๊ะแตกโต๊ะแตนนะครับพี่น้องกว่าสีใดแต่ละ
บ่ โถโอ้ย
ว้าย นี่ใส่เหรอ
นี่เมื่อบอย
ว้ายโอ้ยมาทำกัน
ไปตัวเล่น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 
โอ้
ตัวมันลิง
เอาไปนี่ไป
บอ มาสุดท้ายไม่เสียงพวกขี่
โอ้ สวยสวยครับสวย
ไม่เสียงพวกขี่
สต็อปแล้ว สต็อปไปแล้ว
โอ้ยมันเป็นไรก็ไปมันจะเบิ่ง
เอาไปนี่
ใช่ไม่เสียงพวกขี่ถอดออกมาได้
แม่ อายอำอายอำอายไป
เอาไม่มันอยืมกันหลายๆคนตรงไหนแท้
ไปใส่กี่ตัว
พอได้ผู้หนึ่งตรงไหนผู้หนึ่งเนี่ย
มันบอกกล้าขึ้นมารอบเสียงผู้ไร
เห็นบ่
หมุนลงเลยเก่า
ที่ดี
เฮ้ย
มันหยังละบอย
ขาดครึ่ง
นั่นไปแล้วเอาไป
เอาไหม
แม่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 
ปาดปาดได้บ่ ปาดครับ ปู้ยพี่น้อง้
โอ
ปาดดีนี่ตัวเป็นไงเองครับ
คู่เขียดลายคนกับคู่ให้กัด
เป็นไงดินได้ยังครับพี่น้อง ใส่ เอามาโชว์สิ ปาดเป็นตัวใหญ่
ใช่ฟ้าที่คางอย่างอยู่
ครับ
ไอ้
เอาไปออม ไปแม่ออมมาโทษเด้อ
อย่าให้เว้าหลายนะครับเบา
ใจได้ล่ะ
เย่ โอ้ย มาอุกเถอะเนาะ โอ้ยอุกใจคักแน่ทำเพลงบ่แหล
เขียนตัวบอกยังยังมันเป็นธรรมดา
ไปนอนละ
โอ้ย โอ้ย นี่ล่ะ
ว่าไงยุดแท้
บ้า
มันก็สิยุดยุดอยู่ดอกเนาะเย็นเย็นอยู่ตัว
ไม่เถื่อนเลย
โอ้ย
แกออกสั้นเบิ้ง
เป็นไปบ่ได้
โอ้โห
นั่นนั่นนั่น
อย่าไปตัดออกเด้อธรรมศาสตร์ไปโลด นี่แหละตัวต้นที่แท้จริงของข่อย
บ่มีแอบบ่
บ่แอบบ่
นี่เราจะมวน
โอ้ยม่วนอันนี้
หลายคนอ้อมใส่กันบ่นี่
โอ้ยอยู่ตื่นๆ
อ้าวครับเด้อโทษนะครับโทษครับโทษโทษ
เฮ้ยหลัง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 
ตื่นๆนึงแม่
โอ้ย
ไปเสียมปลิ้นขึ้น
แม่ไปใส่หลับไปนั่งดีอยู่ผู้เดียว
แล้วไปโศกเก็บไฟ
ใส่กบหลายตัวแล้วบ่จ้าอีแม่กิดนั่น
เอาพี่เด้อแม่ เดี๋ยว จะเอาผู้เดียวจะคุบบ่ทันดิ
เนี่ยเกาะ
โอ้ย
แม่มองของ
เดี๋ยวใส่พี่น้อง
ตื่น
นี่ครับ เขียดทรายน้อย
โน่นนึงที่คือใส่ที่คู่ปีกัน
ว่าแต่บ่มี
ไอ้โคอยู่นี่เด้ บ่ได้ไปเบิ่ง
ว่าแต่บ่มีสูงไปสูงมากทั่วหมดละบ่
แม่น ยังได้อยู่ดิเหรอเนาะ
ไอ้ที่ไปสูบขึ้นขาด
โอ้ยได้เขียดอันใส่ก็พอ
ตัว
อีหลีอีหลี
เดี๋ยว
แมนอยู่แมนอยู่แมนอยู่
เอาเนี่ยเอานี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามือออกก่อนเอามือออกก่อน
เราก็นั่น
เอามือออกก่อนเอามือออกก่อน
เฮ้ยมันเตะลงน้ำซะละ
พี่น้องพี่น้อง
โอ้ยมันสิอยู่เนาะเนี่ย
มาสร้างเงินเถอะ บางคน
จัดการ
บางคนบ่เป็นตาหมานพ่อเม็ด ว้าย
โอ้
ปล่อยให้ก่อน
ได้เลย
<laughs>
จิโม่เขาไม่เห็นลำเลียง
มาหนึ่งบาทแล้ว
ครูเข้าไปสี่ขาเพิ่นล่ะ ที่นี่จังได
เอาไปกินละ
ก็จะเอาไปสี่ขาสี่แขนเพิ่น ครับห้อมเขาห้อมเขาแล้วพี่น้องหาเบิ่งมาดิ
ว่านบอกไม่สี เดี๋ยวบอกไม่สีใส่อะไรเลย
โอ้ครบได้แล้ว
ไว้อีหลี
ครับพี่น้อง เอาไป
ฟงดงโหลด
อย่าสวัสไหวแล้วอีหลีเลย
นี่ถูกไหมจังสิ
เดี๋ยวนะ
เออยังคือ
ยังไงกบบ่กบ
ยัง
เมียนงัดขึ้นคือคัก ตกใจว่ามันกบ
พูดมึงในได้อ่านกบในหูหรือเปล่า
จะไปพูดเข้าปล่อย
โอ้ยขิดโม่
โอ
บ้า
้
เอาเบิ่งบาด
เอ๊ะ
โทษละ
เห็นอีบ่ละบาทนี่
นี่ดิ
โอ้ย
ยังอ่ะ
ยันมาบ่เห็น
เอาเปิดมา
ยันมาบ่เห็นเกียร์โตหันจะมาไปหอกโกพอดี
โอ้ผ้าถุงร่องน้ำเลยคุณน่ะ
ตั้งอันนี้ก่อน
เร็วเร็วไอ้จุดตัวเราจะเอากบก่อนดิ
ตั้งก่อน
เขาบ่เอาแล้วเขาบ่กินกบ
บ่เอาไปจะสูงกันมันพอเอาไว้
เห็นผู้ขาพ่อเด้อกบ
โอ้ย
ไม่อยากได้
นึกว่าสิว่ามันปากปี
แต่อีโสก็คุณแม่คุณย่างไปข้างหลังคุณบาทนี่
น่าเบิ่งสิไปรีอยู่หม่องใด
เฮ้ยไม่ยังไง
เจ็บใจไง
โอ้ย ถ้าครูเขียนมันคืออัน
เอาหมดใช่
เอามา
โอ้บ่ทันบาวดึงครับพี่น้อง
อ๋อขิดโม่เลย
ยาข่อยออกฤทธิ์แล้วบัดนี้
เอ้า ไม่เห็น
เข้าเมื่อยแล้วยาข่อยออกฤทธิ์แล้ว
ไม่เห็นเขียดอ่ะ
เรื่องบันไดเขียด
แม่นบ่บัว
หมูยังได้อ้าย
เออใช่
น้ำมันเกิด
นี่
ไม่เห็น
นะ
ข้างล่างไอ้นี่ไอ้มันโศกพ่อทำเพิ่มหนึ่งวัน
ไอ้ตัวคนบัวส่วนผ้าเมีย
ยังไง
แตกตัวมันไงเด้
เขียนใต้
เจ้าถิ่มมาหันผมบ่ได้จ้อยบ่เห็น
สงสาร
ทำไมไม่เห็นล่ะลูก
มันมีมูลอยู่ประจักษ์นี่นี่ได้ควยนึง
ว่าหยัง
มันคือควยกบ
โอ้ยก็สิมานี่เว้าคืออะไร
เอาต้องมีครูได้อ้าย
มันบ่มีดอก
ถอยไปทาง
มันเป็นเจ้าพระได้สิโสดปะนั่น
นี่ในกบผู้หายเพิ่น ไม่ได้เอา
ถ้ากูหาผมไม่เอาบ่แต่พ่อปกติ
ว้าย โอ้ย เหมือน
ว่าเป็นโสดโดนเด้อขนาด
เอา คือนี่บัดนี้
ยังไว้บ่
ปาดพี่น้อง บ่าวหนึงอยู่ในคือดังดีแท้
นี่ก็จะว่ามันได้อยู่นี่เขาเคยได้อยู่นี่นะเบาหนึง
บ่าวหนึงอยู่คือดังดีแท้บ่าวหนึง
พุ่นพุ่นอยู่พุ่นอยู่พุ่น
ใช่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 
มันแมนบ่
แมน
มันอยู่ในนี้มันอยู่ในนี้มันอยู่เลิกเติบมันอยู่เลิกเติบพุ่นน่ะ
มันบ่แมน
แมนแมน
แม
แมนพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
แผลเตือนพี่น้อง
โตมันละบอก
เดี๋ยวอยู่ข้างในอยู่ข้างใน
คือบ่พูดแล้วพี่น้อง
แมน
คือเนาะนี่ปากง่ายมัน
แมน นี่ปากง่ายมัน
ครับ
นี่เด้นี่พี่น้องนี่ปากง่ายมัน
อย่าไปกับปู
เพิ่นว่าปากง่ายครับ
เอ้า
ถ้าบ่ได้ก็แสดง
แค่มันตกใจ
ถ้าบ่ได้แสดงว่าเบาโตแลนมาจนเอวเขียดเหมือนกัน
เอาเสียม
ไอ้ว่าเป็นกับปู
กบนี่ก็ยังวะ
ไทยกบกบ
กบมันกระไล่ง่ายมันอันนี้อยู่
กบแงม
มันคือสีเหลือกที่กบ
เบิ่งพี่น้องกบแงมบ่จัก
ปูนนอนเปียด
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะนอนเฮ้ย
โอ้ย
จกจกจกแม่ลุงแต่เตือยบ่ ปาดหักใหม่บ่เลิกมันยังลงไปได้เนาะ
ใจดีเหร
ว้ายจับมือเจ้าของดิ
ให้ผู้อื่นซับให้
เอ้ยจับเองเดี๋ยวจะถือเองนี่ขอโทษเจ้าของเอง
ซับจังซั่น
ถือหักไหม
เอาเบิ้งพี่น้องขารุ่นครับ
โจกออก
โอ้
เดี๋ยวสองตัวหมานแถวะ
เออเขาโลกแค่นอบ่มันคือยังโลก
จังว่าผมแค่ได้อยู่นี่ผมบอกให้นึงกลับมาอยู่นี่
หากใหม่บักหลายมันยังลงได้อยู่สรุปว่าเป็น
หันว่าได้อยู่นี่พี่กาย
แม่นะครับ
เด้อ
ผมว่าผมได้อยู่นี่ปีกาย
ปล่อยมือเบิ้งสิลัดให้
อย่าปล่อยมือ
งัดอีกบอกงัดเขียมมางัดเอาเอง
งัดทั้งงัดทั้ง
โจกขึ้นมาจะเป็นกบ
มาแล้วครับพี่น้องมาแล้ว
อุ้ย
จะเป็นกบหรืองูตาเตือย
อุ้ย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 พี่น้องอุ้ยเบิ้งเบิ้ง
มันเขียนหมูบ่
โอ้ย
จะปล่อยมือได้ปล่อยมันขยานเลยหาโหลดได้ไปสู้มันล่ะ
จับหลังมันเลยดี
จับมาถือหลัง
บ่มันถือหางมันบ่
กำแอ
ถือหางกบไปยังพี่น้องถือหางกบไปยัง
ไม่ข่อยนั่นนะ
บ่ให้เฮ็ดเอาเองมันต้องหัวมือเจ้าของอยู่ไสเออ
โอ้ยมันจะหักไหม
เมียนตัวมันหัก
คอยคอยเด้อมือเด้อ
ว้าย
นี่นะครับกำลังพิธีครับพี่น้อง
โอ้ยมันก็ไปอยู่ใต้โพด
ๆมันคือเข้าไปได้คักแถวะ
หักอันนี้มันหลายนะ
บ่ข่อยเงินแต่มันหมุนเข้าไปได้จังได
มันกระทังลงไปเรื่อยๆเนาะระวังเด้อ
โอ้ย
เหี่ยวแตกเหี่ยวแตนพี่น้อง
ตกใจหลาย
บ่แม่นมัน
เบาหนึ่งโซ่อีกอยู่
เบิ่งคนประมาณพอไปเบิ่งหนากีวีอยู่
ใส่คือกบ
หนาคือกบด้วยเฮ็ดจังไงหนาคือกบเลย
สวัสดีมันหมานคือกัน
หันมาเบิ่ง
บ่เห็นบ่เห็นหนาคือกบ
เอาคือหมานแถวะ
เดี๋ยวพ่อง่ายมันมันหันก็เลยหนี
เสียงไอ้
พ่อพ่อตัวนึง
ครับบ่าวหนึ่งหมานหมานครับพี่น้องบ่าวโตเบิ่งกันลิ้นการอยู่บ่ บ่การครับพี่น้องบ่หมานดอก
เสียแต่แล้ววิ่งเบิ่ง
เออไอ้พระเอกเขาวนเอาแต่ให้ผู้หลายเอาก่อนทั้งกระทรวงนี่พระเอกเขาถ่าสายสุดท้ายคุณ
อย่าให้ท้องพูดออกลงโอ้สิบ่ได้
เจ้าที่เขาก็ยังรอ
ก็เกลียด
เขาก็เขียด
สิบ่พักนี่บ่เลย
เขาก็เขียนเลยบ่พอ
มันบ่ออกดอกมาจะสองวันลูกมาจะสองเที่ยงโตมันบ่น้อย
ครับ
สองรอบลูกมาสองรอบ
ไอ้บอยนั่นเป็นผู้มาได้สิเนี่ยอยู่ตัวไอ้บอย
แม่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 ที่มึงแม่
สิเป็นแม่หรือเป็นลูกวะ
หมูตัวนั้นหมูตัวนั้นโอ้ยไก่กันกับตัวนั้น
เอ้ามันกลับไปอยู่น้ำกันเนาะ
แม่โซ่สิฟาดบ่แกพี่น้อง
พี่น้อง
ผู้มันหมาน
แต่ละกล่องแต่ละขาร่วมใส่กันบานี่ครับพี่น้องอุ้ย
ผู้ใดได้
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย หันกล่องบ่
ใส่เบิ้ง
หันกล่องมา
โอ้
โอ้ย
เล่นโดดกบ
ตัวเบลเลอร์เลย
โอ
โดดโคบกบ้ครับผมพี่น้อง ใส่
ห้องไว้ไว้
นั่งเบิ่งดีๆดู
เดี๋ยวละบ้านที่บ่ บ้าตู
บอกแล้วว่าจะให้แล่นเร็ว
กูสิตาย
กบตัวใหญ่เลย
กูสิตายสิ
ตาย
หนึ่งพ่ออีกแล้วครับโอ้
มันจุกบ่แดกนะครับพี่น้อง
โอ้
โอ้ แดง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 
โอ้ย
ครับบ่าวหนึ่ง
สี่แต้มครับมือนี่
นะครับ
สี่แต้มมันบ่
แต้มที่สี่แต้มที่ห้าไหมกับแม่
ฮะ พี่น้อง ทีมงานหากบหาเขียด หากินกบกินเขียด ครับ ลุยลุย
กบมันมาถึงเรื่องนะกบพร้อมเป็นห้องน้ำมือเป็นห้องน้ำผมก็ได้อยู่หันละนะครับ แต่เครื่องเหงาเนี่ย
เป็นตัวจังได๋คือกบ บ่
บ้านกระเจ้าแม่นบ่
ครับผม
กบผู้อื่นบ่คือ
มื้อนี้ก็พากันมาหาอยากหากินครับพี่น้อง
มาเต็มกบเอ้ยจะให้เห็นเด้อหั่น
ครับได้กบได้เขียดโม่นะครับมาครบทีมครับบ่มาแต่ไม่สี
แค่ถือเลขอยู่บ่ช่วง
ที่ถือเรียกอยู่บ่จักมือเนี่ย ป้าดินก็บอกขอบบุญขอบคุณเด้อครับ แห้งเอือกแห้งใจจากพี่จากน้องทุกๆหมองทุกๆบอลครับแม่แม่ FC
อย่าเอิ้นว่าตัวอาจารย์นั่นแหละคันไผถือก็ดี
ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มีให้นะครับ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยปีใหม่ครับพี่น้องครับ คลิปนี้เอาไว้สวัสดีสักก่อนครับพี่น้องสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย ครับผม